สำหรับรายการเงินหักในงวดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีเงินหักของนายดีจริงแน่นอนนะคะ โดยจะหักขาดงาน ห้าร้อย บาท เราจะไปที่เงินหักนะคะ ตั้งแต่วันที่นะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด นะคะ เสร็จแล้วเรากดโอเคนะคะ กดเพิ่มนะคะ แล้วก็รหัสพนักงานให้ใส่จุด enter เลือกนายดีจริงแน่นอนนะคะ รหัส ศูนย์สอง วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้าสองห้าแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ห้าแปด นะคะ เลือกใส่จุด enter นะคะ ตรงที่รหัสประเภทเงินหักนะคะ ให้เลือกที่ขาดงานนะคะ เอ บี เอส นะคะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ ห้าร้อย บาท เสร็จเรียบร้อยเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกรายการอะไรแล้วเราก็กดออกได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการเงินหักนะคะ